ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe Channel coolkidsth และอย่าลืมไลค์และก็แชร์ให้พวกเราด้วยเนอะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป
Call me T-Plus yeah freestyle the house yeah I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  สัตว์ถ้าเป็นอันธพาลเดี๋ยวรู้จักโดนกูสับกับบานได้แต่เห่าเดี๋ยวเสือกไม่กัดโดนกูถีบยิ่งกว่าจักรยานถ้าเป็นสดแต่เสือกเพิ่งหัดว่ามึงทำมานานฟังเรื่องในส่วนประสาทเดี๋ยวโดนกูจักรบาลโทษไอสัตว์กูเรียกมึงเข้าไปจะทรงถ้ามึงหลับให้พวกมึงยกมือขึ้นมาได้พนมอยากจะสับแต่โฟกะกะไม่ต้องมามโนอายุ22ในสมองป.3ระวังพี่กูเล่นหน้ามึงจนระบบบิชไม่เวลาไม่คิดมีแต่สตางค์กูบลาชีวิตแต่สนิทอยู่ไปจานโดนกูทางวิธีเทงี้ต้องได้พานกูหลักก็สถานพินิจชิดชิดชิดบอกว่าเป็นงูแต่ว่ามึงไม่เป็นพิษบอกว่าจานจูมันเป็นการเป็นชีวิตถ้าไปเทียบมึงมาดูมึงไปเทียบไม่ได้สักนิด yeah freestyle the house yeah อ่ะทีพัด
Yeah, I'm a freestyle like here. I'm a freestyle like here, yeah. I'm a on, I'm a coolkids, yeah. Then, I'm a BL like whoa, whoa. พวกคุณได้แน่ for sure, show. สิ่งที่กูทำ like whoa, I need a show, พูดกับแบงค์พันเป็นกองกองไอ้สัตว์เดิน go for more, more. เอาจริงๆ no พอพอสิ่งที่กูทำ like whoa, whoa, yeah. เงินที่กูแบงค์และทำอยู่ตอนนี้ yeah. สิ่งที่กูทำไอ้สัตว์กู talk it แล้ว yeah. พวกมึงของปลอมไอ้สัตว์ไม่ต้องมา trail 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 yeah. พวกกูทิปพวกกูล้านอ่ะสัตว์พวกมึงควรจำอ่ะสิ่งที่พวกกูทำแน่นอนไอ้สัตว์กู burn กับควันอ่ะแน่นอนอยู่แล้วไอ้สัตว์ถ้ามึงอย่าพูดไม่จำอ่ะกูไม่จำจำเป็นที่ต้องมาสั่งมาสอนให้พวกมึงจำอ่ะ yeah. เพลงไม่ได้ talk is shit like now yeah. อ่ะเพลงมึงพูดเฮียอะไรไอ้สัตว์อะไรอ่ะ yeah. Talk is fake อ่ะไอ้สัตว์กูไม่ฟังหรอก yeah yeah เงินในบัญชีมึงกูก็มีไอ้สัตว์กูโชว์ให้ไปเต็มเต็มที่สิ่งที่กูทำและ fuck เลยมีไอ้สัตว์ตอนนี้กูโคตรจะเต็มที่อ่ะ yeah นอกจาก rap freestyle yeah งานคืองานอดิเรก yeah สิ่งที่กูทำคือนักการตลาดเต็มที่ yeah digital marketing wow กูทำคอนเทนต์เป็นแสนไอ้สัตว์กู spend money เป็นกระล้านอ่ะไอ้สัตว์ yeah ว้าวสัตว์เงินเดือนกูกับแสนอ่ะไม่จำเป็นที่ต้องทัวร์อ่ะสิ่งที่กูทำไรนิดไรว้าว yeah yeah สัตว์เมื่อเดือนที่แล้วไอสัตว์กูออกปกติ yeah ไอ้มึงรู้จักไอสัตว์900ซีซี yeah yeah คาราซีแซนไรว้าวอ่ะกูไม่ได้โม้ไรโชว์อ่ะสิ่งที่กูทำยังมี is war เนาะ yeah I'm a freestyle กูคิดไรแมนเนี่ยมึงก็คงจะไม่รู้จักกูไอสัตว์กู BL ไรเฮียไรว้าวแม่ Yeah, I'm a BL like whoa, yeah, I'm a D that for sure. สิ่งที่กูทำ like whoa, yeah, I'm a D that for sure. Money talk is slow, yeah, I'm the best is for, พวกกูที่ tip is war, yeah, I'm a street is truck, yeah, truck baby, yeah, freestyle right here, man. ขอบคุณครับ
South Thailand นี่ มึงว่าเพลีย <laughs> Let's do it. เปลือมั้งอะ เปลือ ไม่ต้องถามว่ากูนั้นร้อยไหมแล้วที่มึงเห็นนั้นมันนั้นร้อยไหมทักษิณแดนใต้เดี๋ยวมึงเข้ามาทักได้นี่แหละถิ่นกูที่มึงจะฟักพ่ายอ๋อกูลูกน้ำเค็มอันดามันยันอ่าวไทยถ้าเกิดมีปัญหาขอให้บอกเดี๋ยวกูไปเพราะกับเพื่อนพ้องน้องพี่พวกกูใจพอเด็กใต้มันใจเต็มบอกอย่าทำเป็นเล่นไปอย่าทำเป็นเล่นในอย่าทำเป็นเล่นใจเด็กใต้มันใจเต็มมึงอย่าทำเป็นเล่นไปอย่าทำเป็นเล่นในอย่าทำเป็นเล่นใจเด็กใต้มันใจเต็มมันเกินร้อยอ่ะอ๋อมีคนก็ถามมากมายว่าสิ่งที่กูทำทุกวันนั้นมันได้อะไร กูเลยตอบกลับไปว่าหัวใจคือต้นทุนและความสุขหัวใจนั้นคือกำไรของต้นทุนต่อสู้ในวงการเป็นทั้งนักรบและขอทานล้มลุกคลุกคลานมีทั้งขวากหนามและสะพานใช่ว่าเดี๋ยวกูอยากเด่นนะเป็นแรปเปอร์มีล้านวิวแต่กูแค่อยากจะเป็นด้วยตัวของกูในความจริงเลยปัดน้ำตาออกจากแก้มและลุกขึ้นจากที่เคยล้มลบคำดูถูกและผูกให้ติดกับความฝันทำตามใจรักก็อย่างที่ฉันอยากเป็นฉันและผลลัพธ์จะเป็นไงก็แล้วรอค่อยว่ากันเพราะความจริงคือความจริงตัวผู้ต้องคู่กับตัวเมียถ้ามึงมีใจรักเดี๋ยวมึงต้องสู้เดี๋ยวพร้อมจะคลอเคลียร์วันไหนที่มึงรู้สึกว่ามึงนั้นอ่อนเพลียได้แค่หยุดพักสักนิดแล้วค่อยกลับมาขอเคลียร์ และค่อยกลับมาขอเคลียร์ และค่อยกลับมาขอเคลียร์เพราะอะไรรู้ไหม อ๋อ เพราะสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งรีบนับศพแต่คืนยังกระทบฝั่งได้ยังมีแรงมีพลังดวงตะวันยังฉายแสงรอบดวงจันทร์มีดวงดาวแพลวพลาวสุดสกาวด้วยงดงามยามราตรีเดี๋ยวอดทนต่อคืนลมทนฝ่าต่อเมฆฝนก้าวฝ่าและผจญทนฝนต่อเมฆมนหยุดเชื่อในคำคนในเวทมนต์หรือเล่ห์กลเพื่อความจริงจะกระจ่างและเห็นทางที่สว่างกลับมาเพื่อจะกลบตบปากพวกกบฏต่อลมหายใจให้ MC เดี๋ยวไม่สลบสยบบทความที่ฟันเฟืองไว้เรื่องตลกจับเชือดและฝังศพใส่หลุมและฝังกลบ Bitch เศร้าแต่แลนี่ว่าเปลือ <laughs>